เฮ้ยมาแล้วโอ้ยเดินมาพอดีเลยสวัสดีครับอยู่กับเกมฟ n นา h e เฮลวันเตนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาลองเล่นในโหมดของภาคแรกที่เราต้อง,องเป็นยามรักษาความปลอดภัยที่ต้องเฝ้าหุ่นให้ถึงตอน6กโมงเช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสมจริงแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับลองกันในส่วนของการเปิดไฟปิดไฟปุ๊บป,ปแล้วก็ตรงนี้เปิดได้ไหมปิดไฟเปิดไฟโอเคพักโทรศัพท์ Hello. Oh, hello. Uh okay. I wanted to record a message for you to help you get uh -huh. settled in your first night. Um I actually worked in that office oh. before you. I've my right. last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming. Yeah, but, but I'm mean, to tell you, there's nothing to worry about. So let's just focus on getting you through your now, first money. Okay? Uh, let's see. First โอ้โหน่ากลัวเนี่ยแย่แล้วครับอันนี้เป็นห้องธรรมดาเฟดตี้ชิก้าอยู่นี่ห้องนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาบเฮ้ยบอนี่หายบอนนี้หายบอนนี้อยู่ B1 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสบายสบายอ่าฮะตรงนี้แกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยอโอเคเปิดไฟปุ๊บ เปิดไฟปุ๊บโอเคอยังพอได้อยู่พอได้อยู่อ่ะเธอยังอยู่ C หนึ่งใ,ใช่ไหมห <1 B S 2> นะึ่ง B นะแล้ววันนี้เนี่ะยังอยู่สองสองหนึ่งสอง A ครับส,สบายๆตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นตอนนี้ดีสองแล้วโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเใจเย็นเข,าเนเขาเน้ามาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่อยู่ก็ไม่อยู่แล้ว <c oughs> อุ้ยอุ้ยใกล้มากใกล้มากใกล้มากปิดประตูโอเค ปอนนี่ปอนนี่ก็หายโอเคโอเคปอนนี่ไปไหนอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรล่ะเฮ้ยใจเย็นนะชิก้าใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นฮุกออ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 นโอ้ยยังอยู่อีกเหรออย่าพึ่งใจเย็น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 นะ โอเคโอเคบอลนี้อยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ผมเหลือ850%ครับไปยังยังไม่ไปอ่ะไปอ่ะไปได้แล้วโอเคโอเคไปโอเคไปไหน้ะตัวเองโอเคอ๋อบอนี้ยัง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 อยู่ตรงนั้นนะครับมายังวะ อยู่ครับอยู่เนี่ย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 ใกล้มากเลยตอนนี้ตีสี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะดูรอบๆดูครับยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังไม่ไปนะตีสี่ครับกับแบตเตอรี่อีกประมาณเติมไว้ก่นอนเฮ้ยชิก้าหาย หายไปไม่หมดอ่ะเฮ้ยมาแล้วอูยเดินมาพอดีเลยเกือบไปแล้ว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 แล้วแบตเตอรีเ่เหลือแค่นี้ไม่ทันแล้วมั้งโอ้โห,โโหแย่เลยโอเคมาอยัางอ่ะยังอีกเหรอโอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงปอนนี่โอ้โหมาสองข้างนี้เป็นลมแป๊บอ่ะสวดมนต์เลยครับตีห้าแล้วโอเคอแย้แล้วครับเพดดี้มั่งไหนอะโอ้โหเต็มเต็มหน้าเลยอ้ <c oughs> ไม่รอดครับวันแรกวันแรกมาทำงานเป็นยามก็ตายเลยนะฮะโอเคเอาใหม่เอาใหม่รอบหนึ่งนะครับยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับคืนแรกอาจจะยังไม่ต้องเปิดสวงสวิตอะไรมากนะตอนแรกแบบเพราะว่าเราดูแคมมันอาจจะแบบไม่ได้อะไรมากตอนนี้วันแรกก็ยังแบบ มีเทปด้วยปิดไปตอนนี้ตีสองตีหนึ่งละนะฮะอันนี้อะไรเนี่ยกิดได้ไหมกินได้เที่ยงใสเลยฮ่าฮ่าเที่ยงคืนเองตอนนี้แบตเตอรี่93%นนะครับเราจะไม่ต้องเปิดอะไรเยอะนะครับโอเคตอนนี้เรารอดูว่าไอ้เจ้า สามตัวนี้มันจะไปไหนหรือเปล่านะเรารอดูนะครับซึ่งมันจะยา,ากมากๆนะครับเมื่อกี้เราเปิดสวิตช์นาไปหน่อยโอเคอันนี้แกมาอยู่นี่ใช่ไหมบอลน,นี่อันนี้ชิก้ายังอยู่ที่เดิมฉลาดมากใจเย็นนะใจะเย็นค้ามดาวค้ามดาวข้มดาวฉันเห็นหนายฉันเห็นหนายฉันเห็นหนายใจเย็นนะโอเคโอเคตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆรอ,อมันนะฮะดูดิยังยังอยู่ยังอยู่บอลน,นี้ยังอยู่นะ กองอยังเปิดอยู่นะครับเฮ้ย hey, อันนี้ต้องทำแต่ว่าแบตเตอรี่มันก็ลงเรื่อยๆนะผมก็ยังงงเหมือนกันว่าสรุปแล้วคือมันเป็นยังไงเฮ้ยวันนี้หายวันนี้ไปไหนวันนี้หายนะครับอยู่ห้องห้าครับโอเคคืนแรกยังไม่ okay. ค่อยม,มีอะไรมากนะครับผมแต่เราก็ลองฟังเสียงไปเรื่อยๆนะครับบอนนี่ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วชิก้าล่ะชิก้าไหนก็หายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ นายหายไปอยู่ B1 อย่างนั้นเหรอนั่นไงพวกนายสองคนดูดีมากๆฉลาดมากๆฉลาดสุดๆวันนี้พวกแกสองคนกำลังจะเล่นฉันแล้วแต่ไม่ไม,ไม่ไม่ทานหลอกนะครับตอนนี้ผมน้องเช็คเปิดสวิตช์ซ้ายขวายัางได้อยู่นะยังได้อยู่มายังยังยังไม่มายังไม่มาเฮ้ย เงียบไปเงียบมากไปตอนนี้ชิก้ากำลังหาของกินในไข่ถังขยะอยู่นะครับโอเคยังไม่โผล่มานะโอเคเรารีบไปตัววันนี้มันหายไปแล้วโอเค โอเควัเน,นี้ไปก่อนอาการไปก่อนยังไม่มีใครโผล่มาเลยตื่นเต้นทำไมวะเน,นี่ยแบตเตอรี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับยังไม่มานี่หว่าโอเคโอเคอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอะวันนี้ยังไม่มาครับแต่มันก็ใกล้มากเลยนะประตูมันอยู่นี่นะฮะ เราเดินดูจังหวะได้ครับโอเคถ้ามันวาร์ปมาคือหามากนะเฮ้ยอันนี้ชิก้าชิก้าไปไหนะ่ะนั่ไงมาแล้วโอเ้เกือบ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 ฝั่งนี้ก็มาแล้วปะไปแล้วปะไปแล้ว กลับมาอ๋อสิถึงสองสี่สีครับสี่บีฮะโอเคโอเคนี่นี้ยังพอพอดูได้อยู่ครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคมันไม่โผล่มาเลยวัดจ่ะอุ้ยเกือบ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 แล้วโอเคยีค่สิบเอเ็ดวินาทีครับ วอนนี้ยังอยู่นี่ครับวันนี้ก็อยู่ใกล้มากนะครับตีห้าแล้วกสิบเเ็์ไม่น่าจะรอดครับชิก้าก็ดักครับตอนนี้ยังไงดีเอ่อโอเคโอเคมาแล้วมาทั้งสองข้างทางใช่ไหมทางนี้ไปแล้วโอเคไปไหนอะอยู่นี่ปะอยู่ไกลกว่นหน่อยนะครับยังอยู่นี่วาบ้าเอ้ย อ่ะเพิ่งคืนพอดีครับโผล่งเช้าพอดีละลาก่ลากรับแบตเตอรี่ตอนนี้ผมหมดแล้วไม่เหลือวิ่งไว้วิ่งไว้เย้ เย้โอ้โหนี่คือเหงื่อแตกทั้งหัวเลยนะครับนี่คือคืนแรกของฟ n นนนะฮะอ่ะโอเคเราได้อะไรมาเนี่ยโอเอะไรเอ่ยได้เป็นเอขนมนะครับผมนะฮะโอเคเยี่ยมไปเลยนะครับอ่ะ แคืนแรกก็มากเลยนะ้ม e <teaching. S 1> ันกสวันนี้ผมขอบคุณทคนมากผมสาหรับการลองเทสเจ้าตัวเกมเพลย์ของเจ้าตัวฟนนา VR นะครับผมจะผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันครับผมยังไงก็เดีวพบกผมในวิดีโอตอนหน้าละกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไก่อนสุณทครับบ๊ายบายบ๊ายบาย